สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบแอปเปิลทรงเหลี่ยมในรูปแบบนี้ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีดังต่อไปนี้ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร ตัวแม็ก แล้วก็หลอดค่ะ ในส่วนของหลอดจะใช้กี่มิลก็ได้ตามสะดวกแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ในการเลือกใช้ริบบิ้นไปใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สิบสอง นิ้ว จำนวน ห้า เส้น จากนั้นนะคะ หนึ่งฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีกหนึ่งฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะ ป้าเลือกใช้สีริบบิ้นที่ต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้น ฝั่งที่เป็นตัดมุมตรงนะคะ นำมาเรียงซ้อนกันค่ะ จากนั้นก็จับแนวเส้นนะคะ กระจายออก โดยการเรียงทับซ้อนกันแบบนี้นะคะ เว้นระยะให้ได้ตามที่เหมาะสม จับเรียงซ้อนกันกระจายออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้งห้าเส้นค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งห้าเส้นแล้วต่อไปเพื่อนๆนำแม็กมาเลยนะคะ เราก็จะเย็บมุมตรงส่วนด้านล่างค่ะ เย็บย้ำสองรอบนะคะ กันหลุดค่ะ เย็บฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเพื่อนๆมองทางด้านซ้ายนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฝั่งซ้ายก่อน ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นนะคะ เส้นฝั่งซ้ายก็คือเส้นสีฟ้า แล้วก็โค้งขึ้นมาด้านบนค่ะ นำมาทับเส้นสีชมพูค่ะ จับให้อยู่ด้านบนเส้นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็สลับให้ไปอยู่ด้านใต้เส้นสีแดง และสลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นสีม่วง และสุดท้ายสลับให้ไปอยู่ด้านใต้เส้นสีเหลือง เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ จบฝั่งซ้าย ต่อไปนะคะ เริ่มฝั่งขวา ฝั่งขวาเราก็จับเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือสุดก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ จับเส้นสีเหลืองฝั่งขวา โค้งไปอยู่ด้านใต้ เส้นสีม่วง สลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นสีเหลือง สลับให้ไปอยู่ด้านใต้เส้นสีชมพู เสร็จแล้ว ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะสังเกตได้ว่าริบบิ้นนะคะจะมีตรงกลางสามเส้นแล้วก็ฝั่งซ้ายหนึ่งเส้น และ ฝั่งขวาหนึ่งเส้นในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำมุมรอบต่อไปนะคะเราจะเริ่มเป็นเส้นสีชมพูค่ะก็คือสามเส้นตรงกลางตรงนี้จับเส้นสีชมพูนะคะ จับให้ไปอยู่ด้านใต้ ริบบิ้นเส้นสีแดง แบบนี้ค่ะ แล้วสลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นสีม่วง แล้วริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือเส้นสีฟ้านำมาทับเส้นสีชมพูในรูปแบบนี้ค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้เราจะเรียกว่าจบในรอบที่สาม และต่อไปรอบที่สี่นะคะเราก็เริ่มเป็นเส้นสีฟ้าทางด้านขวาโค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นสีม่วงสลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นสีแดงดึงให้กระชับ จากนั้นนะคะสังเกตเส้นฝั่งซ้าย เส้นสีชมพูค่ะเอ่อโทษทีค่ะเส้นสีเหลืองนะคะนำมาทับเส้นสีฟ้าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้งจบในรอบที่สี่ค่ะ เมื่อฝั่งล่าสุดนะคะเราทำฝั่งขวาไปแล้วต่อไปก็เริ่มเป็นฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเริ่มเป็น เส้นสีเหลืองนะคะ จับให้ไปอยู่ด้านใต้เส้นสีแดง และสลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นสีม่วง ต่อไปค่ะเส้นฝั่งขวาที่อยู่ด้านล่างเราก็ยกขึ้นมาด้านบนค่ะ นำมาทับเส้นสีเหลืองแบบนี้ จบในรอบที่ห้า ต่อไปนะคะเมื่อถึงรอบที่ห้าแล้วเพื่อนๆนำเหรียญมาเลย คลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดโดยการหยอดเข้าไปตรงกลางค่ะจากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น และต่อไปนะคะเราก็จะทำในรอบที่หกโดยเราจะเริ่มเป็นเส้นทางด้านขวามือก็คือเส้นสีชมพูค่ะ จับให้ไปอยู่ด้านใต้เส้นสีม่วง บนเส้นสีแดง และต่อไปค่ะริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายเป็นเส้นสีฟ้านำมาทับเส้นสีชมพูแบบนี้ จบในรอบที่หก เราจะทำสลับฝั่งขวาและสลับฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะจนกว่าจะได้ครบทั้งหมดสิบสองรอบค่ะ เราก็สานขัดกันแบบนี้ละค่ะวนไปเรื่อยๆเลย รอบต่อไปนะคะวิธีสังเกตว่ารอบต่อไปนะคะเราจะขึ้นเป็นฝั่งไหนให้เพื่อนๆสังเกตแนวเส้นริบบิ้นที่เป็นเส้นแนวฝั่งขวางนะคะ ฝั่งขวางปลายเส้นชี้ไปทางไหนรอบต่อไปเราก็จะเริ่มต้นเป็นทางนั้นค่ะ เนี่ยค่ะอย่างรอบนี้นะคะเส้นสีฟ้าเป็นแนวขวางนะคะชี้ไปทางด้านขวาต่อไปเราก็จะเริ่มต้นเป็นทางด้านขวาก็คือเส้นสีเหลืองแบบนี้ละค่ะ แล้วก็สลับกันจนกว่าจะได้ครบสิบสองรอบ แล้วเส้นด้านล่างก็นำมาทับ เส้นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็แนวเส้นต่อไปสังเกตค่ะเส้นฝั่งขวางชี้ไปทางไหนนะคะรอบต่อไปก็ขึ้นมุมทางด้านนั้นอย่างรอบนี้นะคะก็จะเป็นมุมทางด้านซ้ายก็คือเริ่มต้นในส่วนของเส้นสีชมพูค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จับในส่วนของมุมโค้งสลับกันไปแบบนี้นะคะ วนไปเลย พร้อมกับดึงให้กระชับไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งขวาก็นำมาทับเส้นสีชมพูเหมือนกันค่ะ พาดเส้นริบบิ้นได้แล้วเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับประคองวนไปนะคะ แล้วก็มุมต่อไปก็สังเกตแนวเส้นฝั่งขวาง ชี้ไปทางด้านขวาเราก็เริ่มต้นเป็นฝั่งขวาค่ะ เป็นเส้นสีฟ้าเส้นนี้ก็โค้งไปในแบบเดิมเลยค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เส้นด้านล่างฝั่งซ้ายก็ยกขึ้นมาทับเส้นสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ และเส้นต่อไปนะคะ สังเกตเส้นแนวขวางชี้ปลายไปทางด้านซ้าย มุมต่อไปเราก็เริ่มต้นในส่วนของเส้นทางด้านซ้ายตรงกลางเหมือนเดิม ก็เป็นเส้นสีเหลืองนะคะ ค่ะ นอกจากการพับเหรียญโปรยทานแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปแบบต่างๆ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ เราก็ทำสลับฝั่งซ้ายและขวาจนกว่าจะครบ สิบสอง รอบนะคะ เมื่อครบ สิบสอง รอบแล้วสังเกตนะคะ เราจะสอดเก็บตรงส่วนของเส้นสีชมพูเส้นนี้ค่ะ แล้วเราก็สังเกตแนวเส้นเดิม จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเลยค่ะ จะเป็นการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่อง ในรูปแบบนี้เป็นการสอดล็อกเส้นริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ข้ามมาสอดตรงส่วนของเส้นสีแดงแบบนี้ สังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า แนวเส้นเดิมของเขาก็คือเส้นสีแดงที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปด้านใต้แนวเส้นสีแดงเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็สังเกตในส่วนของแนวเส้นเดิม เริ่มสอดเก็บจากเส้นไหนหรือว่าฝั่งไหนก่อนก็ได้ เอาที่เพื่อนๆถนัด ขอแค่สอดให้ได้ตามแนวเส้นเดิมของเขา และสอดลอดผ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ ไล่สอดเก็บมุมแล้วก็ดึงให้กระชับเพียงแค่เบามือวนไปนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ สอดได้แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มสอดเก็บในรอบนี้เริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านขวา เรียงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ หรือว่าจะสอดจากทางด้านซ้ายย้อนมาทางด้านขวาก็ได้ เอาที่ถนัดเลยค่ะ แล้วก็วิธีการจับแนวเส้นก็สามารถพลิกแพลงได้ทุกครั้งนะคะ การทำให้เพื่อนๆได้ชมในคลิปก็เป็นเพียงการสาธิตเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ สอดเก็บแบบนี้ละค่ะ วนไปเลยจนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ สอดได้แล้วก็ดึงให้กระชับค่อยๆไล่มุมเก็บมุมวนไปนะคะ เพราะว่าบางทีจะมีในส่วนของแนวเส้นบางเส้นนะคะ ที่ยังได้มุมที่ไม่เท่ากัน เราก็ค่อยๆขยับแนวเส้นแต่ละช่องนะคะ ให้ได้กระชับมากที่สุดเพื่อความสวยงาม แต่ว่าข้อควรระวังในส่วนของการทำเหรียญโปรยทานแบบนี้นะคะ ถ้าเราดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้ในส่วนของมุมริบบิ้นนะคะ ตามมุมเหลี่ยมของเขายับได้ค่ะ ต้องค่อยๆดึงเพียงแค่ประคอง เพียงแค่น้ำหนักมือเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของสีริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก อย่างที่ปันแนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นค่ะ ในส่วนของริบบิ้นในคลิปนี้ปันเลือกใช้สีเป็นการผสมสีนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ สอดเก็บตามแนวเส้นเดิมวนไปค่ะ สังเกตแนวเส้นเดิมของเขาเท่านั้น แล้วก็เราก็สอดลอดผ่านเหมือนกันเลย ถ้าตรงส่วนของมุมไหนนะคะ ที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากัน ปาก็ใช้ปลายกรรไกรนะคะ ดันแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นเหลือสั้นที่สุดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ และจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็จะตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็เอาที่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายให้เพื่อนๆใช้ปลายนิ้วนะคะ ฝั่งไหนก็ได้ที่เราถนัด ยกในส่วนของแนวเส้นที่เราต้องการตัดนะคะ ยกขึ้นเพียงแค่เบามือ แล้วก็นำกรรไกรตัดให้ชิดได้เลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของมุมสี่เหลี่ยมหนึ่งฝั่ง แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งในรูปแบบนี้ค่ะ จะเป็นการสานที่ถูกต้อง และต่อไปเรามาดูวิธีการทำใบของเขาเลยค่ะ ริบบิ้นในการทำใบนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความยาว สองนิ้วครึ่งค่ะ จำนวนหนึ่งเส้น จากนั้นก็พับครึ่งเส้นริบบิ้นค่ะ แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน แบบนี้นะคะ ต่อไปหันรอยพับเข้าหาตัว แล้วก็ ตัดให้เป็นลักษณะมุมตรง ตัดลึกเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรในรูปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดมุมโค้งฝั่งขวาให้เป็นลักษณะรูปใบไม้ ตัดสั้นตัดยาวก็ตามชอบค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้านโดยเว้นตรงส่วนของมุมตรงกลางไว้สองมิลค่ะ ตัดให้ลึกให้ได้ระยะเท่ากันเพื่อความสวยงาม แล้วก็ตัดมุมโค้งให้ปลายด้านบนเป็นลักษณะมุมแหลม และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของมุมใบ ซึ่งจะเป็นสองส่วนนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็นำกรรไกรมาตัดแบ่งครึ่งโดยยึดตรงส่วนของรอยพับนะคะ เป็นหลักแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ปาขอเพิ่มเติมตรงส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็คือเทปใสค่ะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากนั้นเพื่อนๆตัดเทปใสมาเป็นชิ้น เอ่อ เป็นชิ้นเล็กๆก็พอค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำใบมาหนึ่งใบก่อน แล้วก็ติดตรงส่วนของมุมปลายด้านล่างแบบนี้ จากนั้นนำหลอดมาเลยค่ะ เราก็ติดเข้าไปตรงส่วนของปลายหลอด ติดสั้น ติดต่ำ ติดสูง ติดยาวแบบไหนก็ตามชอบค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พันรัดให้แน่นเลย แล้วก็เตรียมอีกหนึ่งใบค่ะ ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของใบที่สองนะคะ ปาจะติดลดต่ำลงมา แต่ว่าเพื่อนๆจะติดให้ได้ระยะที่เท่ากันก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็ในส่วนของสีใบจะตัดเป็นสีไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็พันรัดให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ จะสูงต่ำ ลำดับตามแบบนี้เลย แต่ว่าก็แล้วแต่ชอบกันค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ตัดเทปใสมาอีกหนึ่งชิ้น พันล้อมรอบทับอีกหนึ่งครั้งเพื่อกันหลุดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราจะเว้นตรงส่วนของปลายหลอดจนส่วนจนถึงส่วนที่เราจะตัดเป็นมุมแหลม จะเว้นระยะไว้อยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ดัดปลายแล้วก็ตกแต่งมุมใบให้สวยงามมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ ดัดโค้งมากโค้งน้อยก็ตามชอบ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดตรงส่วนของก้านของเขาหรือว่าขั้วของเขานะคะ ให้เป็นมุมเฉียงด้านล่างเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ แบบนี้นะคะ ความยาวก็อยู่ที่หนึ่งนิ้ว แต่ว่าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ต่อไปเพื่อนๆหามุมนะคะ ที่เป็นมุมเหลี่ยมแบบนี้จะเป็นฝั่งไหนก็ได้ เอาที่เราชอบค่ะ ที่มองว่าสวยที่สุด เราก็ค่อยๆหมุนลงไปตรงกึ่งกลางค่ะ นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ